สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง namaoy chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพับกระดาษนะคะนี่ ใช้กระดาษ A4 นะคะ พับเป็นรูปกล่องค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการพับจะเป็นแบบไหนค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ตัดให้ได้ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ทำการแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ สองข้างนะคะหาเนี่ยมันจะมีจุดกึ่งกลางอยู่นะคะ พอเราพับครึ่งเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกางออกได้นะคะ แล้วก็กางค่ะ กางให้เป็นอย่างนี้ เป็นทรงนี้ค่ะ แล้วก็พับตลบมาค่ะคราวนี้ ก็จะได้เปิดได้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเปิดได้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำการพับขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ตลบไปอีกหนึ่งทางค่ะ แล้วก็พับขึ้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พับ ตลบไปทางขวาอีกครั้งนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาแล้วก็ตลบไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ จะได้แบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเปิดได้นะคะนี่ แล้วก็ทำการพับมุมค่ะเข้าหา ทั้งสองข้างเลยนะคะ พับให้อยู่กึ่งกลางเส้นนะคะนี่ จะได้แบบนี้ค่ะทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้ เราก็ พลิกไปอีกนะคะ โดนก็ได้พลิกไปทางขวาเหมือนเดิมค่ะนี่พลิก พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ พับส่วนข้างบนค่ะนี่เราจะสังเกตว่าจะพับได้นะคะ พับลงมาค่ะ แล้วก็พลิก อีกข้างหนึ่งก็พับลงมาเหมือนกันนะคะ นี่ เราก็จะได้ทรงนี้ค่ะ นี่ จะสังเกตว่าข้างในจะสามารถเปิดออกได้นะคะ แล้วก็ทำการกางออกเลยค่ะ กางออกแล้วก็พลิกมาข้างหลังนะคะนี่จะเป็นทรงนี้ค่ะข้างหลังเราทำการเก็บสี่มุมพับลงไปเลยนะคะนี่ พับเก็บสี่มุมเลยค่ะ ค่อยๆพับนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะพับแล้วจะได้อย่างนี้ค่ะ สี่มุมเลยนะคะ เห็นไหมคะจะได้แบบนี้ อีกสองอันนะคะแล้วพับเหมือนกันค่ะ ค่ะพอเราพับสี่มุมแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเรากลัวมันไม่แน่นเราก็สามารถใช้แม็กได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะได้แล้วนะคะ ใส่ของได้นะคะนี่ใส่แม็กยังได้เลยค่ะ นี่นะคะการพับ เป็นกล่องใส่ของแบบนี้นะคะพับได้ง่ายๆเลยนะคะ